เอาไปใส่ ถ่ายคลิป
อืมแต่งหน้า
พูดพูดสิ
ไม่เอา
อ้าว แล้วเขาถ่ายแล้วอะ
ลบ
สวัสดีครับ อย่าเพิ่งโอ๊ยถ่ายก่อน
ก็ลบก่อนตอนแรกก่อนสิ
ไม่ ไม่ลบแล้ว วันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมาหลายวันครับ เราก็จะมาถ่ายคลิปแล้ววันนี้จะมารีวิวอะไรนะฮะ วันนี้จะมารีวิวเป็นเพราะว่าได้เพิ่งไปซื้อ สินค้ามาเป็นเครื่องสำอางที่ช็อปมาถุงหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าเสร็จสรรพวันนี้หมดเงินไปเท่าไหร่ ซื้อไปทั้งหมด เดี๋ยว ซื้อไปทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งหมด สองร้อยหกสิบ บาท ยี่ห้อ Nature Republic มาดูว่าวันนี้มาสอยอะไรบ้างนะ ว่าเผื่อแบบหลายๆคนอยากสอยตาม เก็บก่อน อย่ามองพูดไม่ได้เขิน มา เริ่มต้นดูอะไรกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มของแถมไว้ก่อน ของแถมพิเศษมาก หลายๆคนน่าจะชอบ เริ่มต้นอย่างแรกที่ได้มานี้ครับ เป็นมาสก์ tomato นะ ของ Nature Republic Nature Republic มันเป็นแบรนด์ของเกาหลี ซึ่งเคยเห็นสาขาที่ไหนวะ ที่ Century เอ๊ะ Center One ใช่ แต่ว่าอยู่นี้ซื้อที่เซนปิด อันนี้เป็นมาร์คราคาอยู่ประมาณน่าจะไม่ผิด สี่ร้อย กว่าบาทมั้ง ซื้อ ห้า แผ่นแถมอีก ห้า แผ่นนะฮะ ก็ หนึ่งแถม หนึ่ง ตกแผ่นละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งปกติมาร์คของ Nature Republic เนี่ยจะตกแผ่นละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มก็ซื้อมาเหอะ ไม่รู้ที่อื่นลดไหมอ่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ซื้อนะ เขาบอกว่าดังอ่ะ ตัวดังของเขาจะมีตัว tomato มี tomato แล้วก็อะไรอีกวะ อะโลเวล่ามั้ง แต่ว่าที่ซื้อมาวันนี้คือมี tomato หนึ่ง แล้วก็มีอะโวคาโด แล้วอะไรอีกอ่ะ ไม่ทำไมซื้อมาเยอะจัง เอา tomato อีกแล้ว พนักงานยัดเยียดไปเนี่ย อะโวคาโดอีกแล้ว อ๋อ มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง และก็ได้อะไรมาอีกนะครับ ได้เป็นตัวนี้เป็นตัวที่เช็ดหน้าค่ะ อะโลเวล่า ก็อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกแล้ว ราคาจะไม่ได้อะ จะไม่ได้แล้วอะ นั่นแหละ สัก สัก สักกี่บาทนี่แหละ ต่อมาได้อะไรมาเป็นตัวครีมที่เป็นตัวดัง เขาบอกว่าเป็นตัวดังของเขาแล้วเป็นตัวท็อปของเขานะครับ ตัว Aqua Super Aqua Super Aqua Max Fresh Watery Cream ซื้อมามันมีทั้งหมด สาม สูตร แต่ว่าซื้อมาสำหรับคนที่ผิวกลางกับคนที่ผิวมัน สองสูตรลองเนื้อแล้วก็น่าจะโอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นไง เพราะพยายามหาตัวที่แบบเติมน้ำตอนคืนไว้ น่าจะได้แบบฟูๆ นี่ เสร็จปุ๊บ ซื้อโฟมล้างหน้ามาอีกสองหลอด โฟมล้างหน้าตกเท่าไหร่อะ สองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยหรือร้อยเก้าสิบ น่าจะสองร้อย อ๋อ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ มีโฟมล้างหน้าเป็นอะโลเวล่านะครับ หูหน้ามันมาก อะโลเวล่ากับตัว snail จริงๆ เครื่องสำอางก็เต็มบ้านอยู่แล้ว ไม่รู้จะซื้ออีกทำไม และก็มีของแถมกระจุ่มกระจิ๋มมาให้อีก นิดหน่อย เป็นอะไรอ่ะ ของแถมน่าจะเป็นตัว Essence นะคะเป็น skin booster กับตัว Evolution ก็เป็นเหมือนตัวครีมที่เติมความชุ่มชื้นเนาะเป็นขนาดทดลองให้อีกสองอย่างละศูนย์ นี่แล้วได้ของแถมด้วยขอบอกขอบอกอ๋อเขาบอกว่าทำบัตรสมาชิกห้าร้อยนะฮะห้าร้อยซื้อครบห้าร้อยก็ได้ทำบัตรสมาชิก นี่นี่ได้รูปนี้ด้วย ได้รูปของใครมา น่ารักมากเลย น่ารักมาก ได้รูปพลายคันเป็นโปสเตอร์ครับลายเซ็นตอนแรกคิดว่าได้เต็มห่อไม่ก็ได้พาร์ท ซื้อพอของแถมเอาจริงๆ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้สั้นๆแล้วนะคะ ส่วนใครอยากจะไปลองหาซื้อดูกับ Nature Republic ก็ไปลองซื้อดูแล้วกันนะ วันนี้พี่ก็สอนมาเท่านี้ส่วนอะไรยังไงเนี่ย ยังไม่ได้ลองใช้หน้าจริงๆเดี๋ยวลองใช้ก่อน แล้วถ้าเกิดมันดีเนี่ยค่อยไปซื้อตามก็ได้ หรือว่าถ้าใครทนไม่ไหวอยากจะซื้อตามก็เรื่องของคุณซื้อไปนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วจบแล้วเท่านี้คลิปสั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวคลิปแต่งหน้าเดี๋ยวทำมาแน่นอนนะอะไร